เจอกับช่องน้องเหมยสายกวนนะคะ ก็ มีพี่คนนึงใน TikTok บอกว่ารีวิวโรงเรียนให้หน่อย นี่ก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ก็อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนใหม่ ส่วนนี้เป็นโรงเรียนเก่าเมื่อก่อนเห็นจ้องอันเดียว เดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนใหม่กันนะคะ
อินว่อง
นี่นะคะ อันนี้เป็นม หก นะคะ นี่จะเป็นม หก ค่ะ ก็ข้างในมันก็ดูไม่ได้นะคะ ก็เขาใส่กุญแจไว้อะค่ะ เพราะว่า โรงเรียนมันยังไม่เปิดไง เออ อันนี้ก็จะเป็นม เจ็ด นะคะ แล้วส่วนนี้เป็น จององจีจององจียังคานนะคะ ก็เด็กเข้าไปไม่ได้นะคะ มีแต่ ครูใหญ่เท่านั้น เป็นห้องของครูใหญ่นะคะ นะคะเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเก่าเก่านะคะ ตั้งแต่น้องเหมยอยู่โรงเรียนนี้แล้วเลย ก็นี่ค่ะ ข้างหลังโรงเรียนก็จะมีประมาณนี้นะคะ กว้างประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใหม่นะคะ เพิ่งทำใหม่ค่ะ โรงเรียนไม่เปิดเลยไม่ได้ใช้ค่ะ ก็ จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนเก่ากันนะคะว่าจะมี อะไรบ้าง ก็เข้าไปดูข้างในมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาปิดไว้ เนียน อันนี้ก็เขาเรียกอะไรนะ ไอที่ถ้าจะขึ้น ถ้าจะเข้าเรียนเขาจะตีนะคะ ส่วนนี้ก็ป สี่ นะคะป สี่ ค่ะ อันนี้ม แปด นะคะ เป็นที่ อันนี้ม สาม ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นม สอง นะคะมึงก็ถ่ายหน้ากูหน่อยดิตากล้องนี่ก็ไม่ได้เรื่องเลย
เออก็นั่งหางไปเออ
อันนี้ก็มหนึ่งนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะอุ๊ยอะไรอ่ะ อันนี้ก็ตุงเนียต้านค่ะ
เกจี
เขาเรียกเกจีนะคะ ก็ แบบยังไงอะเหล็กมันเป็นเหล็กอะค่ะที่ แบบสอนร้องเพลงกันอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องครูผู้ชายนะคะ ส่วนนี้จะเป็นห้องครูของผู้หญิง เป็นห้องของผู้หญิงนะคะ ห้องครูค่ะ ก็ ห้องครูผู้หญิงก็จะกว้างโอจะกว้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรห้องครัวนะคะ
ห้องครัว
ส่วนนี้เป็นที่อาบน้ำของครูค่ะ ก็
เย่มาก
ไม่ มันไม่ได้ โรงเรียนไม่เปิดมาปีกว่าแล้วไง ประมาณสองปีกว่าแล้วมั้ง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ สองปีกว่าไม่ใช่ก็ปีกว่า มันก็เป็นแบบนี้ มีก็นู่นก็จะเป็นถังน้ำที่ทำใหม่นะคะ มาตรงนี้นะคะนั่งแบบนี้ ส่วนนี้จะเป็น ห้องน้ำผู้ชายนี่ก็จะเป็นห้องน้ำครูนะคะ ก็นี่ก็เพิ่งทำเสร็จเหมือนกันค่ะเป็นห้องน้ำครูนะคะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชายค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสองห้องนี่แหละอันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เรียน ก็อันนี้ก็จะเป็นที่เหล็กเล่นนะคะ เหล็กเล่นค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ผู้ชายเขาเตะบอลกันนะคะ เป็นพวกผู้ใหญ่ผู้ชายเขาเตะบอลกันนะคะ ก็มห้ามหกมเจ็ดมแปดจะเตะบอลนะคะ ตอนนั้นน้องเหมยก็เคยเตะนะคะ ก็ พวกผู้หญิงก็เล่นได้นะคะบอลอ่ะ ผู้ชายก็เล่นอยู่ผู้หญิงก็เล่นตรงเหมือนกันเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนมึงก็ไปไม่ค่ะ อันนี้ค่ะจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ เขาเข้าแถวกันนะคะ นักเรียนทุกคนจะเข้าแถวกันนะคะตรงนี้ ก็ จะจะมีประมาณนี้แหละ ตอนน้องเหมยเข้าโรงเรียนที่นี่อ่ะ ก็จะดูผู้ชายเตะบอลกันนะคะจะนั่งตรงนี้ค่ะ พวกตรงนี้แล้วก็เออตรงนู้น แบบตรงนี้ค่ะมาค่ะเดี๋ยวพาไป ก็นั่งแบบตรงนี้ค่ะ พวกตรงนี้ไปนู่นเลยค่ะ ก็น้องเหมยก็ไม่ได้เรียนที่นี่มาสองปีแล้วนะคะก็ ตอนที่น้องเหมยเข้ามันจะมี มีถึงประมาณมหกมเจ็ดเองไงคะน้องเหมยก็เลยไปได้ไปเข้าที่อื่นนะคะ ก็ที่หมู่บ้านข้างบนนู่นนะคะก็ที่นู่นคงไปไม่ได้ค่ะ ก็รีวิวตรงนี้ก็ได้แล้วมั้ง ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ รีวิวประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะช่องน้องเหมยสายกวนนะคะฝากไว้ด้วยค่ะบาย